รถใหม่รถใหม่ มาแล้ววันนี้ได้รถใหม่คันหนึ่ง Mini Cooper S Countryman นะครับ คันนี้ปี 18 จดปี 19 นะครับ รถออกปี 19 รถมือเดียว ป้ายแดงไม่เคยผ่านไฟแนนซ์เพราะฉะนั้นมีแค่ลำดับที่ 1 ลำดับเดียวเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเจ้าคันนี้ไม่ต้องทำอะไรกับรถเลย เหลือแค่ ล้างใหม่ขัดสี แต่จริงๆแล้วอ่ะศูนย์อ่ะล้างมาให้แล้ว เพราะว่าคันนี้ที่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าเพิ่งออกมาจากศูนย์เยอรมันออโต้นะครับ ผมเพิ่งไปรับมาเมื่อกี้แล้วรถสวยมากๆ สีสวยมากๆ ไม่มีริ้วมีรอยอะไรเลย ผมไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะครับผม เป็นไง ยางก็ใหม่ Bridgestone ปี 23 คันนี้นะครับ สีเทาตัดกับดำนะครับ ลงเล่มเทาดำนะครับ เพราะหลังคาดำแล้วตัวสีเทาแล้วสีเนี้ยบอกเลยว่า อยู่สภาพอากาศไหนก็สวย จะฟ้าครึ้มฟ้าโปร่งแดดแจ้งหรือว่ากลางคืนก็สวย จะไปอยู่แสงอะไรก็สวย ผมบอกเลยว่าสีนี้สวยมากๆเลย และเดี๋ยวเราเข้าโรงไปรีวิวเลยทีเดียวดีกว่า รีบขายคันนี้ไป
A few moments later.
รถสวยไม่ต้องล้างไม่ต้องขัดสี ยังไงก็สวย ถอยจอดต่อกันเลยมาทีนี้เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าไฟเป็นโปรเจคเตอร์เต็มระบบแล้วนะครับ พร้อม LED ที่เป็น Daylight รอบวงอย่างนี้เลย และยังทำให้ดูหรูหราดูสวยมากขึ้น โดยการใช้โครเมียมครอบไฟเข้าไปอีก 1 ชั้น กระจังหน้านะครับเป็นลายรังผึ้งแบบนี้พร้อมและสัญลักษณ์ S นะครับที่แปลว่าคันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบและขับมันมากๆ และประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับ บอกเลยว่า 15 กิโลลิตรต้องมีนะครับ หรือไกลๆได้มากกว่านั้นแน่ๆ 17 18 อะไรอย่างนี้ และเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันเลย ให้ดูเดิมๆเลียวๆกันไปเลย คือยังไม่ได้ล้างห้องเครื่อง รีบขาย ความสวย ทุกอย่าง ซีลเซิร์นเดิมน็อตเดิมอาร์คเดิมนะครับ ฝากระโปรงก็เดิม และนี่ฝาเครื่องนะครับ ยังมี สติกเกอร์ติดอยู่เลยนะครับโอ้โห
ขายรถมากี่ปีเคยเจอไหมเนี่ย
ขายรถมากี่ปีไม่เคยเจอเลยไอ้สติกเกอร์เนี่ยไอ้พลาสติกเนี่ย รถหมื่นสองหมื่นโลยังไม่มีเลยอันเนี้ย <laughs> และเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 twin turbo นะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง 192 แรงม้า กับ body ที่เล็กเท่านี้คือมินินี่ บอกเลยว่าขับมันมากๆ และเมื่อกี้ผมขับกลับมาจากแจ้งวัฒนะเส้นที่เป็นก็คือจะมีการก่อสร้างมาทั้งเส้นเลยเนื่องจากรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีพวกฝาท่ออะไรอย่างนี้เหยียบมาไม่มีเสียงเลยช่วงล่างดีมากๆ แล้วตัว fog lamp ของเจ้ามินิ Countryman คันนี้ก็เป็น LED แล้วด้วยนะครับผม สว่างไสวแน่นอน แก้มข้างนะครับก็ยังมีสัญลักษณ์ Cooper S ฝังมาอยู่ แล้วก็มีไฟเลี้ยวข้างนี้ ที่ยังคงแบบความคลาสสิกอยู่เป็นไฟหลอดนะครับ ไฟเลี้ยวแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมๆจากมินินะครับ สีบรอนซ์อย่างนี้นะครับ ขนาด 18 นิ้ว พร้อมกับ ชุดเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อเลย รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับสีเทาตัดด้วยหลังคาสีดำเสา A เสา B เสา C ก็ยังเป็นสีดำนะครับ ส่วนเทานี้ผมบอกเลยมันเป็นเทาเหลือบอะเหลือบ จะเหลือบทางไหนก็ได้เหลือบกลางวันกลางคืนกลางอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหลือบคนละสีแต่เหลือบแล้วสวยทุกครั้ง และเหมือนเดิมครับรถร้านเราสีสวยๆแบบนี้แสดงว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ แล้วตัวฝาท้ายคันนี้นะครับเป็นแบบ ไฟฟ้าแล้วเปิดมานะครับก็จะเจอกับที่เก็บของขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่บอกเลยว่ายังมีม่านมาให้อยู่นะครับ ปกติบางที ไม่อยู่แล้วนะครับ body ทรงซีลด้านหลังก็สวยมากนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบอาร์คเดิมจากโรงงานเลย ปิดท้ายมาเราก็จะเจอด้านท้ายนี่ครับ เป็นท่อคู่เดิมจากโรงงานเลย ผมบอกเลยว่าแค่ท่อเดิมๆก็เสียงเพราะมากแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูในรถกันเลย เปิดเข้ามาก็จะเจอกับ พวงมาลัยสวยๆ หน้าจอสวยๆ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะครับ ทั้ง 5 ที่นั่ง แล้วก็ยังมีผ้านัปป้าสลับมาให้ด้วย เพิ่มความดูหรูดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะครับคิดดูรถเจ้าของดูแลไม่ดูแล ผมว่าดูตรงนี้น่าจะชัดที่สุดนะครับ คือ scuff plate เนี่ยเขายังไม่ลอกพลาสติกออกเลย เพราะฉะนั้นเหมือนคุณได้ scuff plate ใหม่ไปเลยนะครับ มาดูกันที่แผงประตูนะครับ หุ้มด้วยหนังตัดกับลายไม้ piano black นะครับ และก็ยังมี ambient light รอบคันมาให้อีกด้วย แผงคอนโซลด้านหน้านะครับ บอกเลยว่ารถไม่เคยตากแดดแน่ๆ ไม่มีการแบบขาวหรือเหนียวหรืออะไรเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ เป็นหนังด้วย นุ่มด้วย ถัดลงมานะครับก็จะเจอกับจอกลางนะครับ ขนาด 7 นิ้วที่สามารถรองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบ Navigator Bluetooth นู่นนี่นั่น ใช้งานได้ผ่านจอนี้อย่างเดียวเลย หรือเราจะเรียกดูข้อมูลของตัวรถก็ได้ และไม่มีการแจ้งเตือนใดๆ เพราะคันนี้เพิ่งออกมาจาก service ถัดลงมานะครับก็จะเจอกับแอร์นะครับที่เป็น auto และก็ดิจิตอลและแยกซ้ายขวาได้ด้วย และเอกลักษณ์ของมินินะครับที่ผมชอบมากๆก็คืออยู่ด้านนี้เลยปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ อย่างเช่น เปิดปิด Parking Sensor นะครับ Auto Stop Push Start นี่โหเหมือนเปิดเครื่องบินเลยเหมือนสตาร์ทเครื่องบินเลยนะครับ แล้วก็ traction แล้วก็โหมดการขับขี่ที่มีให้ถึง 3 โหมดก็คือ Sport Mid Green นะครับ ที่วางแก้วนะครับ ข้างล่างนี้มีมาให้ถึง 2 ที่กันด้วยมีมาให้ 2ตำแหน่ง 3 2 1 ลงมานะครับก็จะเจอกับที่วางแก้วนะครับ 2ตำแหน่งสามารถวางกาแฟกินได้ และต่อมานะครับก็จะเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์ออโต้ขนาด 8 speed ด้วยกัน ผมบอกเลยว่าทำให้รถ ขับมันและกินน้ำมันน้อยมากๆ เบรกมือของเจ้าคันนี้นะครับ ก็เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้ว สามารถดึงขึ้นมาเบาๆ ก็ทำให้รถเบรกมือได้แล้วนะครับ และตรงนี้นะครับเป็น iControl ที่สามารถเอาไว้ใช้คุมจอกลางได้ และเรียกดูข้อมูลได้ทุกแบบเลย มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเจ้าคันนี้เป็นแบบ multifunction นะครับ พร้อม Cruise Control ปุ่มรับสายวางสายและครอบคลุมจอกลางก็ผ่านจากมือนี้ได้เหมือนกันนะครับ และเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้นะครับ ก็ยังคงความคลาสสิกด้วยการใช้อนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ ที่มาพร้อมเลขไมล์เพียง 90,000 กิโลเท่านั้นเอง แล้วตัวไฟหน้านะครับก็จะมีระบบออโต้ให้ด้วย ปุ่ม fog lamp นะครับ หรือไฟตัดหมอกหลังก็สามารถเปิดได้ง่ายๆข้างๆ นี้เลย และด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปรับไฟภายในรถนะครับ รวมถึง Ambient Light ก็อยู่ตรงนี้ด้วย และตัว Ambient Light เนี่ยก็สามารถปรับได้ถึง 12 สีด้วยกัน รอบคันเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่าครับ บอกเลยว่าชื่อมินิไม่ได้มินิอีกต่อไปถ้าอยู่ใน Countryman นะครับ บอกเลยว่าเบาะเขาเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายด้วยนะ แล้วก็ legroom ก็เหลือนะครับ เป็นกำเหมือนกันนะครับเนี่ย และตัวเบาะหลังของเขาเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถพับได้แบบ 40 20 40 นะครับ ก็คือ แยกอิสระ 3 ตัวกันเลย และสำหรับราคาของ Mini Cooper S Countryman คันนี้นะครับ ผมขอเสนอราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาทเท่านั้นเอง ที่มาพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์นะครับ 2 ปี 25,000 กิโล และก็ฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะครับสำหรับผู้ใครที่จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็จะไม่มีค่าดำเนินการตรงนี้เลย และสำหรับใครนะครับที่อยากได้ราคาเงินสด หรือกำเงินสดมานะครับ ผมมีราคาพิเศษให้แน่นอน มาคุยกันหน้ารถได้เลย และถ้าใครไม่อยากพลาดรถสวยๆนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านไว้ด้วยนะครับ ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ